สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าน่ากำหนนมากๆ เป็นเรื่องของคนไทย แล้วก็เอ่อคนชาติอื่นๆด้วย ที่ตกเป็นเหยื่อขบวนการหลอกลวงไปทำงานในกัมพูชา สุดท้ายกลายเป็นเอ่อการค้ามนุษย์ไปเลยครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลายที่เลยครับ มีทั้งรายงานจากหน่วยงานรัฐ มีจาก เอ็น จี โอ ที่เขาทำงานช่วยเหลือโดยตรงเลย แล้วก็เอ่อข้อมูลจากสื่อต่างๆด้วยครับ เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวมปัญหานี้ให้ลึกขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องเออขอบเขตจำนวนเหยื่อ วิธีที่เขาใช้หลอกกัน สภาพความเป็นอยู่มันเป็นยังไง แล้วก็ผลกระทบหลังจากได้รับการช่วยเหลือแล้วเนี่ยมันมีอะไรตามมาบ้าง รวมถึงเอ่อประเด็นเรื่องบทบาทของหน่วยงานในกัมพูชาตามที่มีรายงานออกมาด้วยนะครับ คือถ้าเห็นภาพชัดๆนะครับ ลองดูตัวเลขก่อน น่าตกใจมาก ตั้งแต่ปี หกสาม เนี่ยมีคนไทยที่ช่วยออกมาได้แล้วเอ่อกว่า สามพัน คนนะครับ
ค่ะ สามพัน กว่าคน
แล้วนี่อาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดด้วยซ้ำอาจจะมีคนที่ยังติดค้างอยู่อีก ที่สำคัญคือเหยื่อมีทุกช่วงวัยเลย ตั้งแต่เด็ก สิบสี่ ปีจนถึงผู้สูงอายุ เจ็ดสิบสาม ปีก็มีครับ
ค่ะ ตรงนี้สะท้อนว่ามันกว้างมากจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่กลุ่มวัยทำงานอย่างเดียว
ครับ งั้นเรามาเริ่มที่ขอบเขตของปัญหากันก่อนเลย ตัวเลขจากสถานทูตที่พนมเปญเนี่ยบอกว่าช่วยคนไทยไปแล้วประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย คนตั้งแต่ปี หกสาม ส่วนทางมูลนิธิอิมมานูเอลก็รายงานว่าไม่ต่ำกว่า สามพันหกร้อย คนแล้ว
ค่ะ ตัวเลขสูงมากนะคะ แล้วยิ่งถ้าดูข้อมูลจากองค์กรที่เขาต่อต้านการค้ามนุษย์เนี่ยเขาประเมินว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทยที่อยู่ในศูนย์สแกมพวกนี้ คือเหยื่อจริง ๆ ที่ถูกหลอกไป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีแค่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะเอ่อตั้งใจไปทำผิดกฎหมายตั้งแต่แรก คือตรงนี้มันสำคัญมากนะคะ มันทำให้เราเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องคนอยากรวยทางลัด แต่มันเป็นวิกฤตการหลอกลวงที่คนจำนวนมากเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว หรืออาจจะถูกบังคับไป
โห แล้วก็ไม่ได้มีแค่คนไทยกลุ่มเดียวอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกใช่ไหมครับ
อาชญากรรมข้ามชาติเลย เหยื่อมาจากหลายประเทศมาก ๆ ค่ะ นอกจากไทยก็มีจีน ไต้หวัน เวียดนาม ลาว พม่า มาเลเซีย บังกลาเทศ อินโดนีเซีย หรือไกลถึงเอธิโอเปียก็มีค่ะ บางรายงานที่บอกว่าอินเดีย เกาหลีใต้ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียเนี่ยอยู่ในกลุ่มต้น ๆ เลยนะคะ ที่มีเหยื่อเยอะพอ ๆ กับไทย แล้วก็มีกลุ่มจากแอฟริกาใต้ด้วย
ครับ แสดงว่าเครือข่ายเขาใหญ่มากจริงๆ
ใหญ่และเป็นระบบมากค่ะ
ถ้าเราเจาะลึกลงไปที่ตัวเหยื่อล่ะครับ มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจหรือเป็นแบบแผนไหมครับ
มีค่ะ กลุ่มใหญ่สุดเลยก็คือวัยทำงาน อายุประมาณ ยี่สิบ สี่ถึงสี่สิบห้า ปี อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าเป็นกลุ่มที่กำลังหารายได้หลักเนาะ
ครับ
แต่กลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากๆ คือกลุ่มเยาวชนค่ะ อายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี โดยเฉพาะมีข้อมูลว่าจากภาคเหนือของไทยอย่างเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญกลุ่มหนึ่งเลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ แล้วอย่างที่บอกตอนแรกว่าเจอตั้งแต่ สิบสี่ ถึง เจ็ดสิบสาม เนี่ย มันก็ทำให้เราต้องคิดต่อว่า เอ๊ะทำไมคนหลากหลายวัยขนาดนี้ถึงตกเป็นเป้าได้ ปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาเปราะบาง อาจจะเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการหางาน ความเดือดร้อน ความต้องการเงิน จนทำให้แบบเอ่อลดความระมัดระวังลง หรือหลงเชื่ออะไรง่ายขึ้น
เข้าใจเลยครับ มันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่อง คือวิธีการที่เขาใช้หลอกลวงเนี่ยทำกันยังไงครับทำไมคนถึงเชื่อเยอะขนาดนี้ เท่าที่รวบรวมข้อมูลมา ช่องทางหลักๆ ก็คือโซเชียลมีเดียนี่แหละครับ ที่เราใช้ใช้กันอยู่ Facebook TikTok ไลน์ หรือว่า Telegram เขาจะโพสต์โฆษณารับสมัครงานที่เอ่อดูดีมากๆ ตำแหน่งก็ดูทั่วไปเลย แอดมินออนไลน์ตอบแชทลูกค้าดูแลลูกค้า บางทีก็มีตำแหน่งคนขับรถ แม่บ้าน พ่อครัว ขนส่งอะไรแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่มัน แบบว่าล่อใจมากที่สุดก็คือเรื่องผลตอบแทนค่ะ
อือหือ
รายได้ที่ค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับค่าแรงในบ้านเรา เช่น เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท หรือบางทีก็บอกเป็นช่วง หมื่นสองพัน ถึง สามหมื่น บาท แล้วก็มีสวัสดิการที่พักฟรี อาหารฟรี คือสำหรับคนที่กำลังลำบากหรือว่าต้องการเงินด่วนๆเนี่ย ข้อเสนอแบบนี้มันมันน่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่โพสต์ลอยๆ ใช่ไหมครับ เห็นว่ามีเทคนิคสร้างความน่าเชื่อถือด้วย อย่างเช่น สร้าง account ปลอมๆ เข้าไปคุยในกลุ่มแชททำให้ดูเหมือนมีคนสนใจเยอะ หรือโพสต์รูปแบบว่าการเดินทางออฟฟิศหรูๆ บางทีถึงขั้นถ่ายรูปบัตรประชาชนตัวเองคู่กับเงินก้อนใหญ่ ๆ เลยนะ เพื่อให้ดูว่าเนี่ยได้งานจริงได้เงินจริง หรือส่งรูปโรงแรมหรูสระว่ายน้ำสวยๆ มาล่อก็มีครับ
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ คือกระบวนการหลังจากที่เหยื่อตกลงแล้ว
ครับ ยังไงครับ
คือเขาจะนัดให้ไปที่ชายแดน อย่างเช่น อรัญญประเทศที่สระแก้ว แล้วก็ไม่ได้พาข้ามแดนแบบถูกกฎหมายนะคะ
อ้าว
แต่จะพาเดินเท้าหรือใช้ช่องทางธรรมชาติ คือไม่มีพาสปอร์ต ไม่มีวีซ่า นั่นหมายความว่าเหยื่อจะกลายเป็นคนที่เข้าเมืองผิดกฎหมายทันทีที่ไปถึงกัมพูชาเลยค่ะ
โห นี่คือเหมือนวางกับดักไว้เลย
ใช่ค่ะ ทำให้ตกอยู่ในสถานะที่เปราะบางมาก ผิดกฎหมาย ไม่กล้าแจ้งใคร ควบคุมง่าย
แล้วก็มีเรื่องบัญชีม้าอีกใช่ไหมครับ ที่ให้เปิดกันเยอะๆ อันนี้คืออะไรครับทำไมต้องทำ
อ๋อ ค่ะ เรื่องบัญชีม้า อันนี้ก็เป็นอีกกลอุบายหนึ่ง คือนายหน้าเนี่ยเขาจะอ้างว่าต้องเปิดบัญชีธนาคารหลาย ๆ บัญชีนะ เอาไว้รับเงินเดือน
ครับ
แต่ความจริงคือบัญชีพวกนั้นล่ะค่ะ ที่ถูกเอาไปใช้เป็นบัญชีม้า คือใช้รับส่งเงินที่ได้จากการทำผิดกฎหมาย อย่างเงินที่หลอกมาจากคนอื่น ๆ หรือเอาไปฟอกเงิน กลายเป็นว่าตัวเหยื่อเองเนี่ยก็เข้าไปพัวพันกับการทำผิดกฎหมายซ้อนไปอีกชั้นหนึ่ง อาจจะโดยไม่รู้ตัวหรือรู้แต่ก็ขัดขืนไม่ได้แล้วในตอนนั้น
ครับ พอข้ามแดนไปแล้วกลายเป็นคนผิดกฎหมาย มีบัญชีม้าติดตัวแล้ว สภาพความเป็นจริงที่รออยู่มันเป็นยังไงบ้างครับ ได้ยินมาว่ามันเลวร้ายมาก
ใช่ค่ะ คือมีรายงานบางชิ้นถึงขั้นบอกว่ากัมพูชาตอนนี้เหมือนกลายเป็นศูนย์กลางการหลอกลวงทางโซเชียลอันดับหนึ่งของโลกไปแล้ว
ไอ้ศูนย์ scammer ที่ว่าเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นตึกเก่าๆครับ
ใช่ เช่น คาสิโนร้าง โรงแรมร้าง เอามาดัดแปลงให้กลายเป็นเหมือนเอ่อค่ายแรงงาน หรือบางคนก็เรียกว่าค่ายนรกเลย
ค่ายนรก
พื้นที่หลักๆ ที่มีรายงานว่าเจอเยอะๆ ก็เช่น ปอยเปตสีนวิล พนมเปญ บาวแวต หลายเมืองเลยค่ะ
ถ้ามองในเชิงโครงสร้างนะครับ สิ่งที่เหยื่อเจอเนี่ยมันคือการค้ามนุษย์ชัดๆเลยครับคือเขาถูกลดทอนความเป็นมนุษย์ไปแล้ว ถูกมองเหมือนเป็นทรัพย์สิน คนที่เป็นผู้จัดการศูนย์หรือหัวหน้าแก๊งเนี่ยมีอำนาจเต็มที่เลย เหมือนเป็นเจ้าของชีวิต เจ้าของร่างกาย เจ้าของแรงงานของเหยื่อเลยค่ะ มันคือทาสยุคใหม่จริง ๆ ที่ใช้เทคโนโลยี การหลอกลวงเป็นเครื่องมือ
การควบคุมก็เข้มงวดมากๆ ด้วยใช่ไหมคะ เข้มงวดมากค่ะ เล่ากันว่าพอไปถึงปุ๊บเนี่ย เอกสารสำคัญ บัตรประชาชน มือถือ โดนยึดหมดเลย
อือหือ
แล้วก็ถูกกักตัวไว้ในอาคารที่แบบมีการป้องกันแน่นหนามาก มีกล้องวงจรปิดทุกมุม มีรั้วลวดหนามสูงๆ มียามถืออาวุธ หรือไม่ก็กระบองไฟฟ้า คอยคุมตลอดเวลา
ครับ แล้วงานที่ให้ทำจริง ๆ คืออะไรครับ ไม่ใช่แอดมินตอบแชทธรรมดาแน่
ไม่ใช่เลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือบังคับให้ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่ก็ทำเว็บพนันออนไลน์ ที่ต้องไปหลอกคนอื่นต่ออีกที แล้วก็จะมีการตั้งเป้ายอดเงินที่ต้องหลอกให้ได้ในแต่ละวัน ซึ่งเป้ามันสูงมากๆค่ะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เช่น ต้องทำยอดให้ได้วันละเป็นล้านบาท หรือหาลูกค้าให้โอนเงินอย่างน้อยวันละห้าหมื่นบาท อะไรแบบนั้น
ๆ โห แล้วถ้าทำไม่ได้หรือว่าเอ่อเกิดขัดขืนขึ้นมา จะเจออะไรบ้างครับ ตรงเนี้ยได้ยินว่าโหดร้ายมาก
ใช่ค่ะ จากคำบอกเล่าของคนที่รอดมาได้เนี่ย การลงโทษมันมันทารุณมากจริง ๆ ค่ะ มีตั้งแต่ใช้ไฟฟ้าช็อต
ๆ อื้อหือใช้กระบองไฟฟ้า ตี ทุบตีด้วยไม้ด้วยท่อนเหล็กก็มี บังคับให้อดอาหาร หรือให้ออกไปวิ่งกลางแดดจนเป็นลม แล้วก็มีสิ่งที่เขาเรียกว่าห้องมืดครับ เป็นห้องขังเดียวเลย เอาไว้ทรมานคนที่แบบดื้อไม่ยอมทำตามคำสั่ง
ค่ะ นอกจากทำร้ายร่างกายแล้วนะคะ ยังมีการกดดันทางจิตใจแล้วก็เรื่องเงินด้วย ถ้าใครทำยอดได้หรือดูท่าทางว่าจะขัดขืนเนี่ย ก็อาจจะถูกขายต่อให้ศูนย์อื่น เหมือนเป็นสิ่งของชิ้นหนึ่งเลยค่ะ
ขายต่อ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเหยื่อหรือว่าครอบครัวทางบ้าน อยากจะให้ปล่อยตัวกลับ ก็ต้องจ่ายเงินค่าไถ่ที่เขาเรียกว่าค่าหัว ซึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ อาจจะตั้งแต่หลักแสนบาทไปจนถึง สามแสนบาท หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก
โอ้โห
แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือ เหยื่อมักจะถูกแจ้งว่าเป็นหนี้ค่ะหนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่นายหน้าอ้างว่าออกให้ก่อน เช่น ค่าเดินทาง ค่าดำเนินการอะไรพวกนี้ อาจจะสูงถึง ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือแสนกว่าบาท แล้วหนี้ก้อนเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ถูกขายต่อ มันกลายเป็นหนี้ผูกมัดที่แบบไม่มีทางหลุดออกมาได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ยิ่งทำให้ต้องยอมทำตาม
ฟังดูสิ้นหวังมาก ๆ เลยครับ แล้วถ้าสมมติว่าโชคดีมีคนเข้าไปช่วยเหลือออกมาได้ ปัญหาทุกอย่างก็จบทันทีเลยหรือเปล่าครับ
เออน่าเสียดายที่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ อย่างแรกเลยคือปัญหาทางกฎหมายในฝั่งกัมพูชาเอง คือเพราะเหยื่อส่วนใหญ่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายใช่ไหมครับ พอได้รับการช่วยเหลือเนี่ย ก็อาจจะต้องถูกส่งไปกักตัวต่อที่ศูนย์กักกันของตมกัมพูชา
ครับ
ซึ่งมีรายงานว่าสภาพความเป็นอยู่ที่นั่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แออัด แล้วก็ต้องรอกระบวนการส่งตัวกลับนานเป็นเดือนๆเลยค่ะ แล้วบ่อยครั้งทางการกัมพูชาเขาก็อาจจะไม่ได้บันทึกสถานะว่าคนเหล่านี้เป็นเหยื่อค้ามนุษย์ด้วยซ้ำ
ครับ แล้วพอกลับมาถึงไทยปัญหาก็ยังไม่จบอีก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมาก คือพอกลับมาถึงไทยแล้วเนี่ย เหยื่อบางส่วนกลับต้องมาเจอปัญหาทางกฎหมายอีกรอบ คืออาจจะถูกดำเนินคดีในไทย
โดนคดีอะไรครับ
ก็ข้อหาเป็นเจ้าของบัญชีม้า หรือว่าข้อหาสนับสนุนการทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือการฟอกเงินจากการที่ถูกบังคับให้เปิดบัญชี หรือถูกบังคับให้ทำงานหลอกลวงคนอื่นนั่นแหละค่ะ
อ้าว กลายเป็นผู้ต้องหาเสียเอง
คือปัญหาส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการคัดกรองที่ยังเอ่ออาจจะยังไม่สมบูรณ์พอ ตามกลไกที่เรียกว่า เอ็น อาร์ เอ็ม หรือกลไกการส่งต่อระดับชาติ จริง ๆ กลไกนี้มีไว้เพื่อระบุตัวตน แยกแยะ แล้วก็คุ้มครองเหยื่อค้ามนุษย์โดยเฉพาะ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย การจะแยกแยะเหยื่อจริง ๆ ออกจากคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำผิด มันก็มีความท้าทายอยู่ค่ะทำให้เหยื่อบางคน แทนที่จะได้รับการเยียวยา กลับต้องมาเจอคดีความซ้ำเติมเข้าไปอีก
ครับ เข้าใจเลยว่ามันซับซ้อนมาก นอกเหนือจากเรื่องกฎหมายแล้ว ผลกระทบทางใจทางสังคมก็น่าจะหนักมาก ๆ นะครับ
หนักมากค่ะ คนที่ผ่านประสบการณ์เลวร้ายขนาดนั้นมา ย่อมบอบช้ำทางจิตใจรุนแรงอยู่แล้ว หลายคนมีอาการ พี ที เอส ดี ฝันร้าย หวาดระแวง และยังต้องมาเจอกับอคติ การตีตราจากสังคมอีก ถูกมองว่าเป็นคนโลภ สมควรแล้วอะไรแบบนี้ทำให้เขาไม่กล้าเล่า ไม่กล้ากลับไปใช้ชีวิตปกติในสังคมเดิมค่ะ
ตามที่มีรายงานออกมาเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็มีรายงานจากองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Amnesty International นะคะ เขาได้ตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการดำเนินการของทางการกัมพูชา โดยระบุว่าอาจจะมีการเพิกเฉยต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในศูนย์ scammer เหล่านี้
เพิกเฉยเลยเหรอคะ
ครับ แล้วรายงานยังตั้งข้อสังเกตไปถึงความเป็นไปได้ ที่จะมีความเชื่อมโยง หรืออาจจะถึงขั้นรู้เห็นเป็นใจกันระหว่างกลุ่มนายทุนจีน ที่เป็นเจ้าของศูนย์กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบางส่วนในกัมพูชา ซึ่งเอ่อต้องย้ำว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตและข้อกล่าวหาตามรายงานนะคะ เรานำเสนอตามข้อมูลที่ได้รับมา ค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วข้อมูลจากฝั่งคนที่รอดมาหรือองค์กรที่ช่วยเหลือล่ะคะ เขามองเรื่องการช่วยเหลือของทางการกัมพูชายังไงบ้าง
ก็มีข้อมูลที่สะท้อนภาพที่ต่างออกไปเหมือนกันค่ะ เกี่ยวกับประสิทธิภาพของการเข้าช่วยเหลือ คือหลายครั้งเนี่ยการช่วยเหลืออาจจะถูกมองว่าไม่ทั่วถึง หรือบางทีก็เหมือนเอ่อเป็นแค่การสร้างภาพ
สร้างภาพยังไงครับ
คือมีคำบอกเล่าว่าเวลาตำรวจเข้าไปช่วยเนี่ยก็มักจะช่วยออกมาเฉพาะคนที่มีรายชื่อแจ้งไปเท่านั้น ไม่ได้มีการเข้าไปตรวจสอบหรือกวาดล้างภายในศูนย์อย่างจริงจังทำให้ธุรกิจผิดกฎหมายพวกนี้มันก็ยังดำเนินต่อไปได้
อ๋อ
บางคนที่รอดมาถึงกับให้ข้อมูลว่าตำรวจบางคนดูเหมือนจะเอ่อทำงานให้ศูนย์ซะเองด้วยซ้ำซึ่งข้อมูลพวกนี้มันก็สะท้อนความซับซ้อนนะคะ อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับ ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ แล้วในมุมของรัฐบาลกัมพูชาเองล่ะครับ ตามรายงานเขามองปัญหานี้เป็นเรื่องอะไร
ตามรายงานส่วนใหญ่ระบุว่าท่าทีของทางการกัมพูชา อาจจะยังไม่ได้มองว่าปัญหา scammer call center พวกนี้ เป็นการค้ามนุษย์แบบเต็มรูปแบบนะคะ
อ้าว แล้วมองเป็นอะไรคะ
มักจะถูกจัดเป็นประเภทคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี การพนันออนไลน์ หรือการฉ้อโกงทั่วๆไปมากกว่า ซึ่งพอมีมุมมองที่ต่างกันแบบนี้ มันก็อาจจะส่งผลต่อระดับความสำคัญ หรือความเข้มข้นในการจัดการปัญหาที่ต่างกันด้วยครับ ครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ
คือมันฉายภาพให้เห็นเลยว่าวิกฤตการหลอกลวงการค้ามนุษย์ในกัมพูชาเนี่ยมันใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก แล้วก็เอ่อซับซ้อนอย่างรากลึก ตั้งแต่กลอุบายที่แยบยลสภาพความเป็นอยู่ที่เหมือนนรกจริง ๆ ความยากลำบากที่ตามมาแม้จะรอดออกมาได้แล้ว แล้วก็คำถามสำคัญเกี่ยวกับความจริงจังในการแก้ปัญหาของฝ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย
ครับ
ค่ะ ประเด็นที่น่าคิดต่อที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ด้วยความที่ปัญหานี้มันเป็นอาชญากรรมข้ามชาติเต็มรูปแบบเลย แล้วก็มีความซับซ้อนจากข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริต หรือการรู้เห็นของเจ้าหน้าที่เข้ามาอีก การจะแก้ปัญหาที่ต้นตอจริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยกลไกความร่วมมือ หรืออาจจะต้องมีแรงกดดันในระดับภูมิภาค หรือระดับนานาชาติที่มันเข้มแข็งกว่านี้หรือเปล่าอย่างไร อันนี้น่าคิดนะคะ
ครับ เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการป้องกันจากฝั่งเราเองค่ะ คือเราจะสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างความตระหนักรู้ให้คนในสังคมไทยรู้เท่าทันกลโกงพวกนี้ได้ยังไง เพื่อที่จะตัดวงจรตั้งแต่ต้นทางเลย ไม่ให้มีใครต้องตกเป็นเหยื่อเพิ่มอีก ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นทางออกที่ยั่งยืนที่สุดทางหนึ่งที่เราทุกคนพอจะช่วยกันได้ค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่ต้องช่วยกันคิดช่วยกันป้องกันจริง ๆ ครับ